เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับก็วันนี้นะครับเราก็กลับมาในเกม Minecraft มาอีกแล้วเย้แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับพี่วอยเคียคุยเช่นเคยแล้ววันนี้เราก็กลับมาเล่น mod ที่มีชื่อว่า Scramble Craft นั่นเอง หรือว่า craft ของไม่ธรรมดาเองนะครับผมหลังจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ผมได้ทำการเล่น mod นี้ไปนะคือบอกไว้ก่อนนะว่า Scramble Craft อันนี้เนี่ยกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันคนละอันกันนะครับสมมติไอปีที่แล้วเนี่ยที่เราเล่นไปเนี่ยมัน craft เตียงแล้วมันได้เป็นดินใช่ไหมแต่เนี่ย craft เตียงได้เป็นแบบเพชรอะไรประมาณเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละก็คือไม่เหมือนกันงั้นเดี๋ยวเราก็มาเล่นเอาชีวิตรอดเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าครับมาจะเป็นไงกันอันนี้ก็ตาราง craft ของครับอยู่ทางขวามือเลยอยาก craft แล้วก็กดคลิกดูไว้เลยนะนี่
อยากคราฟเพชรอะวิ่งไปหาโซนมันเลยละคราฟเพชรอะมันต้องใช้ดินทรายสีแดง
อ๋อดินทรายสีแดง คือเป็นดินทรายแข็งหรือว่าดินทรายธรรมดา
แข็งแข็งแข็ง
อ๋อก็ไม่น่ายากนะไหนดูดีไม้ craft ได้เป็นอะไรได้เป็นไม้แล้วถ้าจะ craft โต๊ะ craft อ่ะอ๋อได้โต๊ะ
มันก็ต้องเหมือนเดิมสิมันต้องได้เหมือนเดิมงั้นมันเราเล่นไม่ได้มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่เหมือน มันไม่เหมือนเดิมโอ้ยเถียงเก่งบอยกู craft โต๊ะ craft อ้าวแล้วมา craft ทำไมเนี่ยอ่ะเดี๋ยว craft stick ก่อน stick ปุ๊บอ้าว craft stick กับ dropper แล้วกูจะ craft stick ไงเลยเนี่ยเดี๋ยวนะใช้อ๋อ อย่างนี้ มันต้องใช้ไม้ acacia บอยไม้สีส้มอ่ะ หรือว่าใช้แตงโมหรือว่าเศษทองอ่ะแล้วถ้าเราจะทำเป็น pickaxe อ่ะ
เกลียดอะกูงงแล้วอ้าวอยู่กูได้ stick
<laughs> อ๋อ ถ้าเราจะทำ
อ้าวอยู่ stick อ้าว
pickaxe ก็คือเหมือนเรา craft เตียงเลยบอยถ้าเป็นขวานมันใช้ coal อ๋อ coal วางเป็นบล็อกแบบเนี้ยขวานหินล่ะใช้ทองแล้วถ้าเป็นขวานทองใช้อ๋อหินอิฐบล็อกขวานหินล่ะอ๋อดูไปแล้วด้วยว่ะขวานไม้โอ้โหขวานไม้ซ้ำเหมือนไอ้มันเป็นแบบ craft ซุปเห็ดเลยอะโอ้โห
โอ้ยเครียด
เอาเป็นว่าตอนนี้กูยัง
กูเครียด
craft อุปกรณ์อะไรไม่ได้เนี่ยต้องหาแกะต้องฆ่าแกะบอยน้องแกะอยู่ไหนแล้วกรรไกร
เอ๊ะ
craft ไงวะดูกรรไกรก่อนกรรไกรโอ้โห ต้องเอาในโซนกับบล็อกครอส
แต่ละอัน
Nether
โอ้โห
กูเกลียดไปหาแกะแล้วเฮ้ยเจอแกะแล้วข้างหน้าโอ้โหเหมือนเตรียมมาเลยอะ4 ตัวเนี่ยใช่ปะวะ
มันต้องมีไม้สีอื่นด้วยไม่ใช่หรอ
ฮะไม่ไม้อะไรก็ได้ craft เตียงอะแค่ craft เตียงอะแค่นั้นแหละน้องแกะ
เดี๋ยวเตียงเดี๋ยวเตียงกูมีนี่อยู่ยาเอาขนแกะมานี่มันสามารถทำเพียงเพชรได้ไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ก็จะทำ pickaxe เพชรไงขาดอีกตัวนึง จะ drop ไหมต้อง drop อยู่แล้วละมั้งก็น่าจะ drop ทุกตัวแหละอ่ะเอามาหลังจากนั้นเราก็
ดอก
craft ไปเลย pickaxe เพชรได้มาแล้วเย้ ต่อไปนะครับที่เราต้องทำก็คือขวานนะครับซึ่งขวานเนี่ยเดี๋ยวนะอ่ะเนี่ยขวานเพชรเป็นใช้ถ่าน9อันงั้นผมต้องไปขุดถ่านมาก่อนนั่นไงเจอถ่านข้างหน้าแล้วไปขุดถ่านกันแล้วตอนนี้บอยทำอะไรอยู่อ่ะ
เออ กูกำลังวิ่งหาแกะไงล่ะ
อ้าวเอาก็เดี๋ยวเราว่ะหาแกะไปหาไป
คนแกะสีขาวมัน
เอา ฮะ
ทำได้ป่าวะคนแกะสีขาวมันทำไม่ได้เนาะ
ทำได้ขนแกะสีขาวก็เมื่อกี้กูทำขนแกะสีขาวไงอะไรเนี่ยฮะงงอะไร
คนแกะมันถึงทำหุ่นแกะสีขาวมันต้องใช้เหล็กกับ
อ๋
redstone
อนั่นแหละมันทำยาก โอเค
เอ อ
แต่ว่าถ่านต้องถ้าเราจะทำให้บอยด้วยก็ต้องใช้18อันนะครับนี่ไงโอเค มาได้ขวานเพชรแล้ว
ทำให้กู ทำให้กูด้วยแล้วกันนะ
ได้เลยได้ขวานเพชร2อันแล้วโอ้โหมันแบบ easy เกินไปว่ะโอ้โห
เนี่ยมึงพูดว่า easy อ่ะ
ใช่
โอเค easy easy
แล้วก็ถ้าเราจะทำเตาเผาล่ะเดี๋ยวนะเตาเผาอ่ะเรามาดูกันดีกว่าเตาเผาใช้ฟางแล้วเราจะไปหาข้าวที่ไหนอ่ะข้าวเรามาดูกันดีกว่าข้าว ปึ๊บข้าวใช้เหล็กโอเคแล้วเมล็ด seed อ๋อเมล็ด seed ก็ทุบก็ได้นี่หว่าอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราขุดถ่านกันละกันนะครับขุดถ่านมันก็เอาไปเผาด้วยกันเนาะถือว่าไปเผาขวานก็ได้แล้ว
ที
<laughs> อะไร เจออะไรกันล่ะ
เรื่องไปทะเลทราย
บอยอย่าลืมเก็บข้าวด้วยนะเพราะว่าเราต้องเอามาใช้ทำเตาเผาอ่ะมันใช้ข้าวอ่ะกองข้าวอ่ะไอกองฟางอ่ะนั่นแหละ
อ๋อกูมีสองอันพอดีเลย
โอเคเราต้องเก็บไปปลูกนะครับไม่ใช่อะไรหรอกแล้วประเด็นคือทำจอบมันทำยากหรือเปล่าวะยังไม่รู้เลย
เพื่อไปทะเลทราย
<laughs> ทะเลทรายมันคราฟได้เพชรหรือไงใช่ไหม
ใช่จะเอาเพชรไปค้าอะไรหรอกูยังไม่รู้เลย
บอยอย่าลืมนะว่าอย่าลืมตัดพวกดอกไม้นะแล้วก็มาคราฟด้วยพวกดอกไม้มาได้เลยด้วยนะเนี่ยดอกไม้เนี่ย
ก็แค่กด
โอเค อันนี้ดอกเดซี่ออกไอได้เป็นรั้ว
ก็แค่กด ออก อ
<laughs> ก็มันอ่านออกไออ่ะไหนดอกสีแดงได้เป็นอะไรเดี๋ยวไปดูก่อน
อก
มาดอกสีแดง
เพชร เพชรทำที่ enchant ได้อะ
ดอกสีแดงได้เป็นพรมเขียวมะนาว
เพชรทำที่ enchant ได้
เพชรทำที่ enchant ได้หมายถึงอะไร
ใช่ ตัว enchant อะ
อ๋อตัว enchant โอเค อันนี้อ่ะได้เป็นอะไรได้เป็นขนแกะสีบานเย็นอ๋อเนี่ยบอย
เฮ้ย
ทำได้แล้วนี่ไง pickaxe อะ
มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวไปหาแป๊บนึงเดี๋ยวทำ pickaxe ให้ปึ๊บอ้าว มันต้องเป็นสีขาวอะถ้าเป็นสีอื่นอันนี้ได้เป็นเรือไม้สนอะอ่ะกู craft เรือมาก็ได้ มันต้องเป็นสีขาวบอย
ค้าไปทำ ใช่ไงกูถึงบอกสีมันคนละสี
โอเคค่าลามาได้หนังวัวหนังวัวเอาไปทำเป็นอะไรได้เนี่ยเอาไป craft ชุดหนังแล้วก็บันได โอ้ แล้วก็ทำจอบไม้ได้โอ
กู ออ้กเดินทางไปสู่เทือกเขาวะ
อ๋อหนังสัตว์นี่มันไม่ใช่หนังวัวโอ๊ยเดี๋ยว
มึงคะ
ฮะ
เดี๋ยวนะหิมะมันทำอะไรได้นะ
หิมะไม่รู้อะถ้าบอยอยากรู้อะไรบอยเอามาไปชี้แล้วกดตัว R มันจะบอกว่าอันนี้ craft อะไรได้บ้าง
เนี่ย snow block สามารถครับที่ขุดเหล็กได้
ที่ขุดเหล็กหมายถึง pickaxe เหรอ
กูทำ ใช่
อ๋อโอเค
ถ้ากูว่าเราเพชรทำเพชรไปเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะดูเลยนะผมจะดูดาบเพราะว่าเราต้องมีดาบป้องกันตัวดาบใช้ขนแกะสีชมพู แล้วถ้าเป็นดาบอื่นล่ะ
อันนี้กู TP ไปหามึงนะกูหลงทาง
กระจก เอาเดี๋ยวกูไปหาไม่ต้องมา
กูหลงทางแล้ว
โอ้โหดาบมันทำยากอยู่นะโอ้โหไปเดี๋ยวเราไปหามา
เอ้า
เอาก็ที่เดียวกันดิ <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ยอ่ะบอยเอาขวานไปนี่
เอ้ากูก็อยู่หลังมึงเนี่ย
เฮ้ยลูกม้าเอ้ยไม่ใช่ลูกม้าลูกลามะ
ลูก
<laughs> อะไรฮะ
แม่มัน เอ้าแม่ไม่ปกป้องแม่ปกป้องวะ
อะไร แม่ไปช่วยเลย แม่บอกช่วยไม่ทันลูก
แม่หรือพ่อวะมึงรู้เลยว่าตัวผู้ตัวเมีย
เราต้องไปจากที่นี่แล้วที่นี่มันไม่มีอะไรเลยอะเราต้องการของเพิ่มว่ะ
ไปหาทะเลทรายไปเลยทะเลทรายคือสิ่งที่เราต้องการ
โอเคคลิปนี้หาทะเลทรายนะครับ <laughs> ไหนขนแกะสีขาวเหรอเออฆ่ามันฆ่ามันที่เราต้องการตอนนี้คืออาหารน่ะประเด็นคือถ้าตายของตกลืมปรับของไม่ตกเดี๋ยวปรับก่อน
มึงรู้อุ้ยขนแกะ
<laughs> ลืมโอเค
โอเคแล้วมาสองนั่นมีสองอันละ
อ่ะไปลุยต่อเดินผจญภัยต่อ
คานเนี่ยขายอันนึงอ่ะโอ้โห
อันนี้โอ้โห มัน
ทำที่นอนก่อนเลย
ทำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเราดูเตียงก่อนเตียง
กูทำได้เตียงนึงแต่ว่า
โอ้
นี่
เอาจริงๆเตียงมันก็ไม่ได้ทำยากนะ อันนี้เป็นไม้โอ๊กดำอ๋อ
ใช่
อันนี้เป็นสแลบเตียงเดียวเหรอ
เตียง
กี่เตียง อ๋อทำไงอ่ะสีเขียวไหนดูดิ ขนแกะสีบานเย็นอ๋อ
ใช่แล้วของแกะทำจากดอกไม้ไง
ขนแกะทำจากดอกไม้อ๋อโอเค งงนิดหน่อย
ไม่รู้ได้ไงครับเนี่ยคุณเล่นไหมครับมัน
ไม่ต้องขุดเตียงออกนะนั่นไงแกะสีขาวไปฆ่ามาดินี่ไงโซนไม้โอ๊กดำ
อุ้ยแกะ เฮ้ยเดี๋ยวปลาหมึกมันโจระเบิดใส่กู
เดี๋ยวฆ่าแซลมอนก่อนละกันนะครับ
เอามันจะระเบิดใส่กู
ปึ๊บอะไรระเบิด creeper เหรออ๋อ
ปลาหมึก
แซลมอนเอาไปเผาได้เป็นอะไรอ่ะปลาแซลมอน อ่ะแซลมอนเผาได้เป็นถ่านไม้นะครับโอ้โหโคตรไร้ประโยชน์เลยแล้วถ้าเป็นปลาหมึกล่ะเดี๋ยวโอ้ยตีไม่โดนปึ๊บอ่ะปลาหมึกทำไม่ได้
ตาย
หมึกดำต้องพิมพ์ดูอีก หมึกดำทำอ๋อ ไม่ค่อยมีประโยชน์นะหมึกดำอ่ะไม่ต้องฆ่ามันมาหรอก <laughs> แหมจ้าอย่างนี้แหละเราก็ต้องดูของไปด้วยนะครับว่าไหนเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะอ่ะ
เหมือนมึงอะไม่มีประโยชน์เลย
อันนี้ไม้ท่อนไม้ birch ทำอะไรได้ไม้ birch ทำเป็นปุ่มกับเตียงแล้วก็แตงโมได้
โอเค ให้กูตัดเลยนะกู้เมื่อกี้อะไรนะ
โอ ตัดไม้ บอยเจอแหล่งอาหารและอาหารก็คือต้องไอ้นั่นอ่ะตัดไม้โอ๊กอะท่อนไม้โอ๊กอะเอาไปคราฟแตงโมได้นั่นแหละ
เกลียด ว้าวแต่ว่าถ้าเอาถ้าได้กระบองเพชรเอาไปคราฟเนื้อได้นะ
เหรออ๋อกระบองเพชรเฮ้ยทำไมทะเลทรายมันดีจังเลยวะ
เออ เดซายมันโคตรดี
ใช่ใช่อ่ะผมได้แตงโมมาแล้วได้มาทั้งหมด13อันนะครับกินคนเดียวก็พอ นะครับ
เฮ้ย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 
<laughs> อีกคนนึงให้มันหาเอง
ไปทะเลทรายละ
<laughs> พานี่จะได้บ้านไหมเนี่ยโอ้โหเครียด
พาไม่เอาบ้านมึงจะพาเริ่มจะสร้างบ้านเลยเหรอวะไม่ใช่เหรอวะ
เอางั้นเดินหาของก่อนเหรอ
เออมันต้องหามันต้องสำรวจก่อนว่าอะไรครับแล้วได้อะไรจริงๆแล้วกูขี้เกียจสร้าง
โอเคโอเค เซาซีเซาซีจังเลยก็ได้ก็ได้ อ่ะ
มึงก็ต้องก็ได้แหละเพราะกูก็ขี้เกียจ
เอางั้นตอนนี้เดี๋ยวก็หาของก่อนละกันนะครับอันนี้ดอกอะไรเนี่ยดอกโบตันได้เป็นแคมป์ไฟโอ้ยได้แคมป์ไฟโอ้สุดยอด
ใช่คำไฟเผาเนื้อได้ป่าวะ
เผาได้เผาได้เผาได้
มันไม่ใช่ว่า มันไม่ใช่การมันไม่ใช่การคราฟนี่
เออมันน่าจะเผาด้วยปลาแซลมอนเลยหรือเปล่าโอ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังนี่เราอยากรู้ นี่ปึ๊บเป็นไงมีอะไรเผาไหมนี่ไงเนื้อแกะ
จริงๆกูมีเนื้อแกะดิบไปแล้วจะกินไปแล้ว
ฮะเผา อ้าวนี่แบ่งแตงโมเอาไป4อันให้แล้ว
ที่ซาชิมิ แตงหมูแตงหมูแตงหมูแตงหม
ถ้ามันเผาแล้วมันจะได้เป็นปลาเผาหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะต้องรอดูอะ
ู
นี่ไงโอ๊ตได้แบบปกติเลยเขาไม่ได้ปรับนี่ไงอ่ะอ๋อปรับอ๋อปรับได้เนื้อกระต่ายมาบอยชอบเนื้อกระต่ายเนื้อไก่
มุกปัก ปรับ
นี่ไงขุดแล้วพังจริงด้วย โอเค
ไป
ถ่านก็ไม่ค่อยมีประโยชน์บอยชอบเนื้อกระต่ายหรือว่าเนื้อแก่เอ้ยหรือเนื้อไก่อะ
ชอบเนื้อเธอ
<laughs> จ้ะเมื่อเนื้อกระต่ายไปกินนี่เอาไปนี่กระต่ายย่างดอกข้างหลังแล้ว
นึงกำลังหาอยู่นี่มันโซน
เอา
Dark Oak ล่ะ dark เดี๋ยวนะทะเลทรายไปทางไหนวะ
ดัก ทะเลทรายต้องพายเรือไปหรือเปล่า อุ้ยลืมดูดอกไม้เลยทุกคนเดี๋ยวดูดอกไม้ก่อน ปึ๊บ อ่ะได้เป็นหนังสือกับปากกาขนนกขอบคุณครับ <laughs> อ่ะอันนี้ดอกอะไร
โก้
อ๋อดอกฮอกอายเอ้ยไม่ใช่อันนี้ดอกแอ
หลอก
เซอร์บูเอ็กเหรอเอ็น
เอช
ได้บันไดหินแกรนิตโอ้โห
พูดอะไรไม่เข้าใจเลยครับ
ภาษาไทยก็สุดยอดภาษาอังกฤษก็สุดยอดมา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูน้ำตาลกันมาดีกว่าต้นอ้อยจะได้อะไรกัน
ไม่เข้าใจเลย
ต้นอ้อยได้เป็น บันไดหินแกรนิตโอเค
กูอยากไปทะเลทราย
สุดยอด ถ้าเป็นท่อนไม้โอ๊กดำล่ะท่อนไม้โอ๊กดำ แล้วถ้าเป็นไม้โอ๊กดำแบบแปรรูปล่ะ โอ้ ไม้โอ๊กดำเอาจริงๆมีประโยชน์มากนะบอยเอาจริงๆขุดมาเหอะ
เอาจริงเหรอวะ
ใช่เอาจริงๆคือมันมีประโยชน์มากเลยเว้ย คือมันทำแบบสิ่งมีประโยชน์ได้หลายอย่างเข้าใจปะ <laughs> นั่นแหละ
กดไว้ก่อนก็ได้
ขุดมาโอเคเดี๋ยวผมตัดไม้แป๊บนึงโอเคมาตัดไม้เสร็จแล้วได้มาทั้งหมด64อันกับ20อัน
กูมี35มึงอัพมาเยอะขนาดนั้น
อ่ะเดี๋ยวเรามาลองขุดอันนี้กันบ้างดีกว่านะครับเขาเรียกว่านะอ๋อดินเหนียวลืมไม่ได้เล่นนาน มาดินเหนียว
เหมือนกูกลับมาที่เดิมเลยครับเนี่ย
ดินเหนียวครับได้เป็นบล็อกหิมะแล้วบล็อกหิมะทำไม่ได้ว่ะบล็อกหิมะเอาไป craft เป็น pickaxe เหล็กได้บอยเอาไปหรือเปล่า pickaxe เหล็กอะ
ฮะ
เอา pickaxe เหล็กไหมหรือว่าจะทำ pickaxe เพชรอะมีเพชรหรือยัง
มีหมดมีแล้วมีที่คุณขวัญเลยกับพี่แจ็คแล้ว
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวผมดูทรายที่ทรายทำไม่ได้เห็นบอยบอกทรายดีนักหนา อ่ะ ทรายโอ้ เท่าที่ดูนะ
ไฟแดงนะ
ทรายมีประโยชน์แค่ดวงตา Ender แล้วก็แค่นั้นแหละมีประโยชน์แค่ดวงตา Ender ที่เราจะไปหามังกรแค่นั้นแหละนอกนั้นไม่มีประโยชน์แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ต้องเป็นทรายส้มเหรอ
ไอ้ทรายสีแดงๆอ่ะ
ทรายสีแดงอ่ะมันน่าจะสีส้มมาแหละเอาเป็นสีส้มแล้วกัน
สีส้ม ส้มเพชรอ่ะ
น่าจะดีสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าทรายสีส้มทำอะไรได้บ้างอ๋อทรายสีแดงนี่สีแดงเหมือนเนี่ย <laughs> ครับ
ส้มส้มส้มแดงๆสักอย่างกูเบอร์หมดแล้ว
ทรายสีแดงโอ้โหบอยมันทำได้แค่กระจกสีส้มกับธงสีแดงเองนะอ๋อหมายถึงแบบแข็ง แบบแข็งก็
ใช่ ก็เพชรไปทำตัวเองช้างไง
ก็เฉยๆนะ
ก็จะเอาตัวช้าดาไหมอ่ะ
เอาครับ
เออ
อ่ะต่อไปดอกกุหลาบได้อะไรบ้าง อ่ะ พุ่มกุหลาบได้เป็นคันโยกขอบคุณครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาบอยกันดีกว่าไหนคุณเหล็กดิถ้าจำไม่ผิดนะเหล็กมันแบบ ไร้ประโยชน์มากเลยแร่เหล็กอ่ะ
ลองดูดิ
อ่ะแร่เหล็กนี่ไงเผาได้หินเรียบแล้วหินเรียบไปทำเป็นบล็อกกระดูก แล้วก็หมวกทองแล้วก็เตียงแล้วก็ อิฐเนเธอร์แดงได้ ถ้าเราจะหาเหล็กแบบเผาแล้วอะเราต้องหาขนแกะสีแดง โอ้โหยากอยู่ยากอยู่มาฆ่าหมูก่อน แล้วเนื้อหมูไปทำไม่ได้ปะเนี่ยเนื้อหมูเอาไปเผาได้เป็นหินเรียบแล้วหินเรียบเอาไปทำอะไรได้โอ้โห และประโยชน์เช่นเคยนะครับก็มีประโยชน์แค่แคมป์ไฟอ่ะถ้าเราอยากได้แคมป์ไฟแบบมีอาหารจริงอ่ะเราก็ต้องหาดอกโบตันอ่ะแต่ว่าเรานั่นแหละนะโบตันมันอยู่ในโซนไม้ดำอ่ะเฮ้ยดอกนี้ยังไม่ได้ขุดนี่หว่าปึ๊บอันนี้ดอกอะไรดอกไลแลก
อ่า
ดอกไลแลกได้เป็นจอบเหล็กโอเคทำฟาร์มไปแล้ว
ไรแหลก ไม่มีดอกใคร
ทำไม
ไม่มีดอกใครแหลกวะกูนั่นแหละ
<laughs> ดอกใครแหละ <laughs> อะไรวะเนี่ยอ๋อใครแหลก <laughs> แหลกจริงอยู่ก็แหลกแล้วดอกสีขาวนี่ล่ะโอ้ตอนนี้ของเต็มตัวต้องการบ้าน
กู
<laughs> อันนี้เป็นดอก ลิลลี่หุบเขา
กูเดิน กูเดินไม่ได้หยุดเลยกูเดินไม่ได้หยุดเลย
ได้เป็นดินเผาสีเขียวอุ้ยได้อยู่เนี่ยดอกลิลลี่หุบเขาเนี่ยอุ้ย เอามาเผื่อทำบ้านสีเขียว
กูเดิ นไม่ได้หยุดเลย
เดินไปหาของไปเยอะๆไอ้น้องเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งคิดดีว่าจะคราฟยังไง
ตามกูมากูจะล่องทะเล
เดี๋ยวขุดดอกวันนี้ก่อนกูก็จะล่องทะเลเหมือนกันเนี่ยกูมีเรือมึงมีเรือไหม
ใช่กูมีเรือ
โอเคเดี๋ยวขุดดอกไอ้นี่ก่อนลิลลี่หุบเขานะครับนี่ไงเจอดอกโบตันแล้วนะครับอยู่ขวาบนผมเนี่ยนี่ไงโอเค เดี๋ยวคราฟก่อน
มาเร็ว
น่าจะมี backpack หน่อย นี่ใช่ไหม
แบ็คแพค
นี่ไงได้แคมป์ไฟมาแล้วอ่ะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเราอาจจะต้องแบบย้ายบ้านบ่อยไงเก็บมาไว้เยอะๆนะครับ
เหมือนกูจะเดินทะเลทรายอ้าวทะเลทรายเกณฑ์ว่ะ
อ่ะได้มา15ดอก แล้วดอกสีเหลืองผมทำไปยังวะดูก่อน อ๋อทำไปแล้วสีบานเย็นโอเค เดี๋ยวเก็บดอกลิลลี่นิดหน่อยเดี๋ยวก็ไปหาบอยแล้วมาแล้วเอ้ยรอด้วยรอด้วย <laughs> โอ้โหมาสักไกลเลยเนี่ย
ถ้ากูไม่รู้อ่ะแต่กูไม่รู้จะไปไหนเนี่ยกูหาทะเลทรายอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเก็บสาหร่ายก่อนสาหร่ายมันจะทำไม่ได้ อ่ะสาหร่ายทะเล สาหร่ายเอาไปเอ้ยสาหร่ายไปทำเป็นทองได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงขอขึ้นก่อน
มัน แล้วทองทำอะไร
อย่าเพิ่ง เอาสาหร่ายไปทำทองแล้วทองก็ ทำเป็นสีเหลืองกับกรงเหล็กได้แล้วก็ หลอดไฟเลสโตน ถามว่าทองมีประโยชน์ไหม ก็ไม่อะไปเถอะ อ่ะไปเอ้ยเดี๋ยวนั่นไงใส่ซากเรืออุ้ย ไม่เคยเห็นหรือเปล่า
เอ้าอยู่ก็ เจอเฉยเลย
<laughs> เหมือนเตรียมมาเลยเนี่ยตั้งแต่แก่เนี่ยฮัลโหล
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวคนบอกเตรียมจริง ไหนลงสำรวจสิ ว้าว
อุ้ยซอมบี้เต็มเลยสิ
อ๋อซอมบี้น้ำมันมีกล่องอยู่ข้างล่างกูจำได้
กูไปแล้ว
กล่องนี่ไงเจอกล่องแล้วในกล่องมีเศษทองแล้วก็ถ่านแล้วก็แผนที่หาสมบัติไอ้บอยไอ้ซากเรือเนี่ยมันจะมีแผนที่สมบัติเว้ยนั่นแหละ
เออ เออ
แล้วก็เราต้องไปหาตามแผนที่ว่าในสมบัตินั้นมันมีอะไร แต่คิดว่าน่าจะสมบัติกากหรือเปล่า <laughs> อ่ะไป
ไปไหน
นั่นไงทะเลทรายไม่ใช่เหรอทางซ้ายมือหรือเป็นเกาะ
โอ้ยสไลด์สไลด์สไลด์
นี่ไงทะเลทรายไม่ใช่เหรอ แต่ว่าไอ้ทะเลทรายที่บอยต้องการสีแดงคือมันหายากมากเลยนะเว้ยเอาจริง
กูแค่ต้องการอาหาร
ๆอ๋ออาหาร เดี๋ยวเราก็เผาให้นี่ไงเราฆ่าอ๋อมีเนื้ออยู่2อันดีกว่า
มีกระบองเพชรด้วยแต่มันเยอะซอมบี้เยอะมากเลยดูดิ
ก็มันมืดแล้วอ่ะ นอนได้แล้วนะมึงเนี่ย
ไหนเตียง
เอา
มึงบอกไม่ต้องทุบ
ก็เราจะได้เกิดตอนนั้นไงมึงค้าอีกไม่ได้เหรอเตียงอ่ะ
มึงไม่มีดอกไม้คุณเป็นคนดอกไม้สีเหลืองอะ
ดอกไม้สีเหลืองอ๋อนี่ไงดอกไม้สีเหลือง โอ้โห 2 3ตัวไอ้ชิบหายเอ้ย
โอ้โห มึงปรับ hard ปะเนี่ย
ปรับ hard ก็ได้เดี๋ยวปรับ hard ให้แป๊บนึง
ฮะ
อ่ะปรับ hard ได้แล้วอ่ะ
ปรับทำไมแล้วกู
เอาก็บอกว่าปรับ hard ด้วยกูคิดว่ามันอยากได้ยากไงอ่ะยากไปเลย
งั้นกูไปแล้วเจอกันใต้ดินเลย
โอ้ ย4ตัว
เรื่องมือแล้วกูไปแล้วเจอกัน
รอด้วยไอ้โอ้โหโคตรแรง ไอ้บอยขุดทางเข้าไปดึกเข้าไปด้วยเข้าไปด้วย เร็ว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 
มันมืดอะกูมองไม่เห็น
เร็วเร็วเร็วขุดทางเนี่ยเร็วเข้าไปด้วยเข้าไปด้วย โอเค
กูมองไม่เห็น
มาแล้วมาแล้ว
มองไม่เห็นปักทอสกูทีปักทอสทำไมวะ
ได้กำลังครับท็อตสักครู่สักครู่
ทอสเป็นคราฟยาก
อ่ะครับท็อตแล้วเรียบร้อยอ้ายเอ้ยโอ้ยขุดเจ็บ เฮ้ย ก็
ปรับทำไมว้าย
อันนี้อะไรดีล่ะหาอะไรมาปิดดี นั่นแหละเอาเป็นวิวแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวอะไรนะ Scramble Craft เหรอก็ EP แรกก็พอไว้ที่นี่ก่อนแล้วกันเนาะเราก็มาเรียนรู้กันนะครับว่าอันไหนมาคราฟได้อะไรบ้างนะ
อันไหนควรเล่นไม่ควรเล่นนะผมเพราะฉะนั้นเราจะไม่เล่นแล้ว
โอเค เดี๋ยวโอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์พวกเราสอนให้ผมเลยแล้วก็มาเจอกัน EP 2นะครับผมใน EP 2เนี่ยอาจจะสร้างบ้านแล้วก็อาจจะล่องเรือไปไกลกว่านี้เนาะโอเคอะนอนไปเอานอนไม่ได้เพราะ monster อยู่ใกล้ๆโอเค้
เราไม่ได้ โอ
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย